คลิปนี้นะครับครูอ๊อฟได้ทำ คลิปสอนเกี่ยวกับเรื่องการสมมูลของประพจน์นะครับ เพื่อให้นักเรียนในระดับชั้นม .สี่ นะครับได้ทบทวนความรู้ในเรื่องการสมมูลของประพจน์นะครับครูอ๊อฟรับประกันว่าเนื้อหานะครับแล้วก็ตัวอย่างในวันนี้นะครับครูอ๊อฟตั้งใจแล้วก็ อธิบายนะครับง่ายๆช้าๆเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้เข้าใจนะครับผมไปชมคลิปกันเลยครับผม คณิตศาสตร์ ง่าย นิดเดียว
โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนักเรียน ทุกคนนะครับ เข้าสู่ เนื้อหานะครับในเรื่องการสมมูลของประพจน์นะครับ ซึ่ง เป็นอีกหนึ่งเนื้อหานะครับ ที่สำคัญในเรื่องของตรรกศาสตร์เบื้องต้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักว่าการสมมูลของประพจน์นี่มันคืออะไรเรียนนะครับ แล้วเรามีวิธีการในการตรวจสอบอย่างไรกันบ้างนะครับนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเนื้อหาที่เป็นไฮไลท์ของบทนี้เลยนะครับเนาะซึ่งวันนี้ครูอ๊อฟตั้งใจอธิบายพวกเราแบบ ช้าๆชัดๆง่ายๆนะครับนักเรียน อ่ะเรามาดูที่สไลด์แรกกันเลยนักเรียนเขาบอกว่าสมมูลการสมมูลของประพจน์นะครับ คือประพจน์สองประพจน์ที่สมมูลกันเนี่ยนะครับ เมื่อประพจน์ทั้งสองมีค่าความจริง นักเรียนดูคำนี้นะครับ มีค่าความจริงเหมือนกันนักเรียนมีค่าความจริงเหมือนกัน ทุกกรณี นะครับ ใช้สัญลักษณ์ขีดสามขีดแบบนี้นักเรียนนะครับ แทนประพจน์ที่สมมูลกัน ดังนั้นประพจน์สองประพจน์จะสมมูลกันได้ก็ต่อเมื่อนะครับ ประพจน์ทั้งสองเนี่ยมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณี นะครับ เหมือนกันทุกกรณีนะครับ ใช้สัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ ขีดสามขีดแบบนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีการตรวจสอบ นะครับ การตรวจสอบการสมมูลของประพจน์เนี่ยสามารถทำได้สองวิธีนักเรียน สามารถทำได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือการสร้างตารางค่าความจริง นะครับ ซึ่งวันนี้ครูอ๊อฟจะมาอธิบายในส่วนของการสร้างตารางค่าความจริงนะครับ ว่าเราสามารถสร้างตารางค่าความจริงและตรวจสอบการสมมูลของประพจน์ได้อย่างไรนะครับ ส่วนวิธีที่สองคือวิธีที่ ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมและก็ใช้กันอย่างแพร่หลายคือวิธีนี้ นะครับ คือวิธีนี้นะครับ คือใช้รูปแบบของประพจน์นะครับ รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกัน นะครับเอาวันนี้เราจะมาดูวิธีแรกกันก่อน คือการสร้างตารางค่าความจริง ซึ่งเรื่องการสร้างตารางค่าความจริง ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ นักเรียนจำไม่ได้ นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งครูอ๊อฟได้อธิบายไว้อย่างละเอียดและชัดเจนนะครับผมอ่ะเราไปดูตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างเขาบอกว่าจงตรวจสอบว่าประพจน์ not p แล้ว q เนี่ยสมมูลกับประพจน์ p หรือ q หรือไม่นักเรียน นะครับ โดยการสร้างตารางค่าความจริง ทำไมถึงได้สี่กรณี นะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้เรามีประพจน์ย่อยอยู่สองประพจน์คือประพจน์ p กับ q เนี่ย ในเมื่อมีสองประพจน์ย่อยแล้วก็ใช้สูตรสองกำลัง n ใช่ไหมครับเนาะ เมื่อ n คือจำนวนประพจน์ย่อยนักเรียนคือสองยกกำลังสองเท่ากับสี่ ดังนั้นสองยกกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่ เราจะได้ เราจะได้กรณีของค่าความจริงทั้งหมดสี่กรณี นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนักเรียนช่องแรกคือประพจน์ p นะครับ ค่าความจริงก็คือจริงจริงแล้วก็เท็จเท็จ นะครับ ส่วนช่องที่สองประพจน์ q นักเรียน จริงเท็จแล้วก็จริงเท็จ นะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าประพจน์แรกเนี่ยนะครับ ประพจน์แรกคือ not p แล้ว Q เรียน not P แล้ว Q ดังนั้นเราจะต้องนำช่อง P เนี่ยมาใส่นิเสธหรือใส่เครื่องหมาย not นะครับเรียนเราจึงได้ช่องนี้ออกมา นักเรียนพิจารณาที่ช่องแรกนักเรียน จริงๆเท็จเท็จนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นกลายเป็นอะไรเท็จเท็จจริงๆใช่ไหมครับเท็จเท็จจริงๆเนาะเพราะนิเสธของ P ก็คือค่าความจริงที่ตรงกันข้ามกับ P นั่นเอง ครับทีนี้ช่องถัดไป ช่องถัดไปคือช่อง not P แล้ว Q เรียน not P แล้ว Q นักเรียนก็นำช่อง not P นะครับ นำช่อง not P ตรงนี้นะนะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอลบเส้นตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะสับสน นะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวครูอ๊อฟจะกลับมาตอบนะครับผมเนาะ นะครับทุกๆคลิปเลยนะครับที่ที่ฟัง จากครูอ๊อฟนะครับโอเค อ่ะ not P แล้ว Q ก็คือสองช่องนี้ ทีนี้เราย้อนกลับมานึกถึงการเชื่อมด้วยถ้าแล้วมันมีเงื่อนไขว่าไงนักเรียน การเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือถ้าจริงแล้วเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จจะกลายเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริง นักเรียนก็มาดูซิว่าเฮ้ยมันมีบรรทัดไหนที่มันเป็นถ้าจริงแล้วเท็จเจ็ดว่ามีบรรทัดนี้ใช่ไหมครับบรรทัดสุดท้ายถ้าจริงแล้วเท็จกลายเป็นเท็จนอกนั้นเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราเสร็จแล้วนักเรียนฝั่งนี้ ต่อไปช่องสุดท้าย P หรือ Q P หรือ Q เงื่อนไขว่าไงนะ P หรือ Q เงื่อนไขก็คืออะไร การเชื่อมด้วยหรือ นะครับจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือเท็จ หรือเท็จ นอกนั้นเป็นจริงเรียน นะครับหรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการเชื่อมด้วยหรือเนี่ยมันจะเป็นเท็จกรณีเดียวนะครับก็คือเท็จหรือเท็จถ้ามีจริงหนึ่งตัว จะกลายเป็นจริงทันทีนักเรียนการเชื่อมด้วยหรือนะถ้ามีจริงหนึ่งตัวจะกลายเป็นจริงทันที ทีนี้วิธีการตรวจสอบ การสมมูลของประพจน์โดยการสร้างตารางค่าความจริงนี้ตรวจสอบยังไงนักเรียน ครับเราก็มาตรวจสอบที่ค่าความจริงของช่องนี้นักเรียน ครับ not p แล้ว q กับ p หรือ q เนี่ยตรวจสอบซิว่าค่าความจริงมันเหมือนกันไหม ทุกกรณีไหม เราเช็คทีละบรรทัดนักเรียนบรรทัดแรกจริงๆเหมือนกันโอเค จริงๆเหมือนกันจริงๆเหมือนกันแล้วก็เท็จเท็จเหมือนกันดังนั้นข้อนี้ประพจน์ not p แล้ว q สมมูลกับประพจน์ p หรือ q นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวอย่างเรื่องนี้นะครับเรายกตัวอย่างแค่นี้นักเรียนเข้าใจ เพราะว่าเราใช้ความรู้เรื่องอะไรนักเรียนเรื่องการสร้างตารางค่าความจริง ใช้ในการตรวจสอบการสมมูลของประพจน์ ย้ำอีกครั้งนะครับถ้านักเรียนไม่เข้าใจ นะครับนักเรียน ทิ้งคอมเมนต์นะครับทิ้งคำถาม ไว้ใต้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวครูอ๊อฟจะมาตอบครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูอ๊อฟก็ ขอจบนะครับการ สร้างตารางค่าความจริงเพื่อตรวจสอบการสมมูลของประพจน์นะครับ อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงในส่วนของ การตรวจสอบการสมมูลของประพจน์โดยใช้รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับผมแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับความรู้ใหม่ๆในทุกสัปดาห์ครับผม